ครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mefong Channel ครับวันนี้ทุกคนมือถือไม่มีเสียงใช่ไหมครับ เออแล้วคุณได้ยินผมได้ไงเนี่ย <laughs> ยอกยอกมาเดี๋ยวมาเริ่มวิธีการแก้ไขกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับวิธีการก็คือไปที่ตั้งค่านะครับต้องบอกไว้ว่า วันนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการที่ advance กว่าคลิปที่แล้วนะครับซึ่งผมเคยผิดพลาดมาก่อน จากการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ เริ่มแรกนะครับก่อนที่เราจะไปทำอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าเสียงเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเราจะต้องไปเช็คก่อนนะครับว่าเสียงของเราเนี่ยมันถูกเปิดแบบสมบูรณ์แบบไหมนะฮะเราคลิกขึ้นมาเราก็ลากดูครับว่าโอเคนะฮะแต่เสียงของผมมันปกติดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้งานได้นะครับทุกคนคุณลองดูนะครับว่าเสียงและการสั่นอะไรของคุณเนี่ยนะครับมัน มันมีปัญหาไหมนะฮะ นะฮะมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับระดับเสียงเนี่ยนะของระบบของอะไรนะครับเนี่ย ก็ถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาเนี่ยเสียงมันก็จะดังปกตินะครับผมตรงนี้นะตรงเสียงมีเดียอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยนะ เออถ้ามันไม่มีปัญหาคือมันก็ปกตินะครับทุกคน ทีนี้ถ้าเกิดของทุกคนเนี่ยมันมีปัญหามันไม่สามารถที่จะ ใช้งานเรื่องเสียงได้นะครับ ผมเคยเจอมาก่อนก็คือวิธีการแก้เนี่ยนะครับก็ไปที่ เอาแบบวิธีการแบบเบสิกก่อนนะคือไปรีเซ็ตการตั้งค่านะครับผม ไปที่การจัดการทั่วไปนะครับ อืม แล้วก็เรื่องของการรีเซ็ตนะฮะ ผมจะรีเซ็ตการตั้งค่าก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ทั้งสามตัวเนี่ยสามารถรีเซ็ตได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่ต้องเน้นย้ำนะฮะเน้นย้ำสุดๆก็คืออย่าไปคืนค่าโรงงานนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณคืนค่าโรงงานไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์ของคุณแอปพลิเคชันต่างๆนู่นนี่นั่นมันอาจจะหายไปได้นะครับผมก็รีเซ็ตแค่สามอันบนแค่นั้นพอนะครับ ถ้าสามอันบนคุณกดรีเซ็ตไปแล้วแล้วเสียงยังไม่กลับมาอีกนะครับ ให้คุณไปดูอีกวิธีหนึ่งก็คือคุณ back กลับไปก่อนนะ กลับไปนะครับ อ่าโอเคครับเข้าไปที่การตั้งค่า อันนี้ผมเคยพลาดมาก่อนนะครับอยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ไม่มีเสียงผมก็เอ๊ะมันเป็นอะไรวะเกือบจะไปส่งซ่อมอยู่แล้วแต่ว่าพอมาดูตรงนี้ครับสามารถแก้ไขได้นะฮะ การช่วยเหลือการเข้าถึงครับ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมี แอปพลิเคชันในการช่วยเหลือแบบเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือเรื่องตัวอ่านหน้าจอนะฮะหรือว่าการเสริมการมองเห็นนะฮะ หรือว่าการช่วยสำหรับการได้ยินนะครับรวมไปถึงการตอบโต้ที่ว่องไวขึ้นนะครับ เราจะเน้นไปที่หัวข้อเรื่องของการได้ยินก่อนก็คือไปที่เสียงครับเข้าไปที่เสียงตรงนี้นะฮะ คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีฟังก์ชันแบบเยอะแยะมากมายนะครับ เหตุผลที่ผมเข้ามาตรงนี้ก็คือปกติแล้วถ้าเกิดเสียงเราอยู่ดีๆมันไม่ได้ยินเนี่ยมันจะมีสวิตช์เปิดตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม อ่า มันเปิดตรงนี้นะฮะ ถ้าเปิดในลักษณะนี้เนี่ย ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงต่างๆของโทรศัพท์นะ ให้คุณเข้ามากดเปิดครับ โอเคฮะ หลังจากที่คุณเปิดตรงนี้แล้วเนี่ย เสียงทุกอย่างมันจะกลับมา ไม่เชื่อคุณก็ลอง test เอาดูนะครับ ซึ่งวิธีการ test ก็ง่ายมากนะ เลื่อนกดเสียงลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนมันลงมานะ คุณก็จะ test ได้นะครับว่ามันดังไม่ดังอะไรยังไงนะครับ โอเค เข้ามาในนี้ดีกว่า ชัดเจนกว่านะ ระดับเสียงนะ นะฮะ มันปกติดีนะผมก็เลย มันก็เลยดังอยู่แล้วนะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าลองทำไป สอง วิธีการเมื่อกี้นะ ที่ผมแนะนำไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันยังไม่ได้อีกนะครับ ให้ทุกคนลองอีกวิธีหนึ่งก็คือไปส่งซ่อม <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นที่ลำโพงขาดแล้วล่ะนะครับ ลำโพงขาดก็อาจจะมาจากสาเหตุการที่เราทำร่วงนะฮะ แล้วอุปกรณ์มันไปโดนกับพื้นปูนหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะทำให้เกิดความเสียหายกับลำโพงทำให้อุปกรณ์ของเรานั้นไม่มีเสียงนะ เสียงไม่ดัง ก็แบบนี้ต้องส่งซ่อมนะครับ เกินกว่าที่เราจะมาตั้งค่าในแอปพลิเคชันของมือถือแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้นะฮะ ผมขอฝากสาระความรู้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะลองทำอยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ลองทำดูนะครับคุณอาจจะใช้เครื่องเพื่อนฟังก่อนวิธีการทำนะ แล้วก็ค่อยๆทำกับเครื่องของคุณเองนะ ซึ่งผมลองแล้ววิธีการนี้ผมใช้ได้นะครับ แล้วก็คุณต้องดูด้วยแล้วแต่เคสแล้วแต่อาการของแต่ละเครื่องนะครับ บางคนมาดูคลิปผมบอกเฮ้ย เอ่อทำดูแล้วทำไม่ได้ มันก็อีกอาการหนึ่งนะ ของคุณมันอีกอาการหนึ่ง ของผมอีกอาการหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นอาการเดียวกับของผมเนี่ย รับรองแก้ไขได้แน่นอนนะครับ หายห่วงนะฮะ โอเคครับผม สำหรับคลิปของ Mefong Channel ในวันนี้นะฮะ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็กด Subscribe ให้กับเรานะฮะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ Mefong Channel นะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมเด้อกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ